เขาไปร้องทุกข์กับเพจกำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่
ค่ะ
คนเสียหายเนี่ยเขาท้องด้วยนะแล้วเขาต้องไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ลานกระบือเนื่องจากว่าเขาบอกว่าโดนแม่ผัวราวีเป็นอดีตแม่ผัว
อืม ใช่ค่ะ
ตามราวีแล้วเขาท้องถึงขนาดที่ว่าสมัยก่อนเจอกันที่ห้างแม่ผัวจะเดินกระแทกไหล่
อืม
แต่ว่าล่าสุดเหมือนขับรถจะชนใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือมาแบบว่าก่อเหตุค่อนข้างที่จะรุนแรงขับรถจะชนแล้วก็ไปรุมตบน้องทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเองเนี่ยก็ตั้งท้องอยู่ค่ะ
เออ ท้อง มันมีคลิปใช่ไหม
ค่ะ
นี่นี่ฟังเสียงหน่อยฮะ
ท้องอยู่นะ
เพศมึงอย่าเอาท้องมาอ้าง
ทำไมอะ
หาเรื่องพวกกูไม่หยุดมึงอย่า
หา ทำไมอะลูกป้าเป็นไรป้ารู้เหรอ
นี่จะสั้นๆเหมือนน้องกำลังบอกท้องอยู่นะท้องอยู่นะอ่ะลองฟังอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเพื่อฟังไม่ชัด
เพศมึงอย่า
อ่ะแล้วพี่มองอะไรพี่มีสิทธิ์อะไรมาด่า ท้องอยู่นะ
เพศมึงอย่าเอาท้องมาอ้าง
ทำไมอะ
หาเรื่องพวกกูไม่หยุดมึงอย่า
หา
นี้คือทางฝั่งผู้เสียหายใช่ไหมหลังจากนั้นมีวงจรปิดอีกใช่ไหมขอดูนาทีตอนตบกันหน่อยนี่ฮะ ทางด้านสุกัญญานี่คือใคร
สุกัญญาเนี่ย
แม่ผัวป่ะ
ค่ะสุกัญญาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแม่ผัวค่ะอายุสี่สิบแปดปีคนก่อเหตุค่ะ
นี่ อาติพรคือน้องใบหม่อนผู้เสียหาย
ค่ะ
แม่ผัวกับลูกสะใภ้ตบกันอย่างนี้เลย แต่เราต้องฟังความสองข้างนะเพราะเมื่อกี้ทางด้านอติพรคือน้องใบหม่อนบอกว่าถูกอดีตแม่ผัวคุกคามหนูไม่รู้จริงๆว่าเขาแค้นอะไรหนูนักแต่ปัจจุบันน้องแต่งงานแล้ว
ค่ะ คือมีสามีแล้วค่ะแล้วก็ตั้งท้องกับสามีคนหนึ่ง
เออแต่ เออนี่ฮะแล้วก็ท้องอยู่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไหนเพกลับไปอีกรอบหนึ่งฮะอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของใบหม่อน
อืม
นี่จุดที่เกิดเหตุที่โดนตบเนี่ยคือตรงบริเวณร้านหมูกองแก้วลานกระบือกำแพงเพชรนี่ฮะแล้วเขาบอกจริงเหมือนกับมีการขับรถชนเขาก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอลงมาปุ๊บเนี่ยก็เปิดฉากใส่กันเลย
ค่ะ
และนี่คือตรงบริเวณจุดเกิดเหตุวันนี้หลังจากเกิดเรื่องเราก็ได้คุยกับทางด้านอติพรก็คือใบหม่อนใบหม่อนก็บอกว่าเอาจริงเหตุการณ์นี้หนูไม่ได้โดนรุมแค่แม่ผัวเท่านั้นเห็นบอกว่ายังมีลูกของแม่ผัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามมาราวีด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเขากลัวนะฮะเพราะเขาท้องอยู่ถ้าสมมุติไม่แจ้งความแล้วเกิดอดีตแม่ผัวตามมาราวีอีกลูกในท้องเขาจะปลอดภัยได้ยังไงลองฟังเสียงใบหม่อนเปิดใจเรื่องนี้หน่อยฮะ
อืม ค่ะ
ตั้งตัวค่ะพี่เพราะว่าหนูเลิกงานเสร็จหนูก็เดินไปขึ้นรถเพราะว่าเขาอยู่ที่ตรงที่หนูจอดรถ ใช่หนูจะจอดอ่าหนูจะกลับบ้าน
อืม
ใช่เขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาอ่าเหมือนจะชนท้องอะค่ะหนูก็หนูพอเขาชนปุ๊บหนูแจ้งเขาว่าหนูท้องอยู่นะใช่แล้วเขาก็ยัง ก่อเหตุ
อืม เขาตะโกนกลับมาว่าไงเขาบอกว่าหนูท้องอยู่นะอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าอย่าเอาท้องมาอ้าง
อืม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการรุมทำร้ายกันเลย
ใช่อ่าหลังจาก
ครับขณะที่วันนี้ล่าสุดเราได้เจอกับทางฝั่งอดีตของแม่ผัวเหมือนกันนะฮะเพื่อฟังความสองข้าง
ค่ะ
ก็คือคุณสุกัญญาถูกไหมตัดภาพไปที่คุณสุกัญญาคุณสุกัญญาเขาบอกเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขายอมรับว่าฟิวขาด
ค่ะ อืม
ที่ผ่านมาอดีตสะใภ้ก็คือ ใบหม่อน
ค่ะ
โพสต์ด่าเขายั่วยุเนี่ยนะฮะแต่ขอยืนยันเรื่องขับรถชนไม่เป็นความจริงนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นการปะทะคารมกันแล้วสุดท้ายเนี่ยเห็นบอกว่าใบหม่อนมีการไปยกขงยกขาใส่เขาใช่ไหมเขาก็เลยเกิดอารมณ์เนี่ยนะฮะไหนลองฟังเสียงทางด้านคู่กรณีบ้างฮะ
อืม
อยากไม่อะค่ะไม่ได้เราไม่ได้รุมอะค่ะ
อืม
คือมันเริ่มจากว่าเรามีเรื่องกันมาก่อนแล้ว
อืม
แล้วพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยแบบคือคนไม่ถูกกันนะเนาะคะก็มองหน้ากันไปมองหน้ากันมาแล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่าคนคนเกลียดกันนะพูดตรงๆ
อืม อืม
ก็อยากจะจะอยากจะเคลียร์อยู่เหมือนกันก็เลยไปจอดรถรอแต่ตอนนั้นเขายังไม่มาเขายังไม่เลิกงานแล้วก็ไปคนเดียวค่ะไม่ได้ไปรุมอันนี้ก็เลยโทรโทรบอกลูกสาวว่า
อืม
สั้นๆถามว่ารู้ไหมว่าเขาท้องปรากฏว่าเขาบอกไม่รู้นึกว่าแค่อ้วนประมาณนี้